คุณดูสตรีมเด้งไหม คุณดูสตรีมเด้งไหม สตรีมเด้ง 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 วันนี้มาสร้างห้องแจกเพชร เอ้ย สร้างห้องเทสแคน วันนี้มาสร้างห้องเทสแคนครับคนดูมา เข้ามาเลย คนดูมาสร้างห้องเทสแคนมา คนดูสร้างห้องเทสแคนอะ พี่นี่ช่องใหม่ตั้งแอดมินให้หน่อย เดี๋ยวจ่ายรหัส ค่ารหัสน้ำมันเย็นนะ ใครวะ อ๋อ จำได้ละ มาเดี๋ยวกูให้แอดก่อน แอดละ มา เดี๋ยวสร้างห้องนะครับ มาสร้างเลย สร้างเป็นโหมดทั่วไปเลือด 200 กระสุนไม่จำกัดนะครับคนดูนะ ใครจะเล่นเข้าห้องเราเลย เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะคนดู กระสุนไม่จำกัดนะครับ มาเล่นด้วยมา สร้างครับ มีด โอ้โห มีดเล่นไม่เป็นคนดู สร้างเทสแคนเนี่ย สร้างเป็นโซโล่หรือว่าคู่ดี สร้างเป็นคู่นะครับคุณ หรือว่าสร้างตี้ดีวะ รหัสอะไรครับ รหัส 4567 ครับ จะสร้างไว้หมดเลยดีวะคนดู คู่ โซโล่คู่ โอเคมา เดี๋ยวกดคู่ให้คู่มีสองคนอ่ะ สร้างคู่ด้วย คนดูรหัส โอ้โหเกิน รหัส564567ครับ test clan เดอร์ตอนเนี้ยคนดู ตอนนี้ test clan นะครับคนดูนะ อันนี้เป็นรหัสลูกค้านะครับคนดู เอ้ยไม่ใช่รหัสลูกค้ารหัสผมนี่แหละ เข้ามาดิ รหัส4567ครับ รหัส4567รหัส4567คนดู4567 4567 4567 <coughs> ผมเล่นด้วยหรือว่าเป็นคนดูดีวะ เมื่อกี้แคนจานไปไหนแล้ววะคนดู นี่ไง จานเนี่ย ตัวจริงนะคนดู อันนี้เป็นรหัสไก่ครับ อีกสองคนคนดู รหัส4567 4567คนดู อย่าเชิญเพื่อนเข้ามามั่วนะครับ กระสุนไม่จำกัดดิ ก็ไม่จำกัดอ่ะ อ๋อกระสุนจำกัดเดี๋ยวแป๊บนึงวะ กระสุนไม่จำกัด กระสุนไม่จำกัดอะ ID ห้องมุมบนเลยครับ133463ครับ133463กระสุนไม่จำกัดไม่จำกัดแล้วนี่ไง เอ้าคนดูโหตาล่ากูหมดไอ้เหี้ยจบแล้ว ออกไปไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ยไม่เป็นไรนะ จานแต่จานไกลนะกระสุนไม่จำกัดโอเค เข้าครบยังผมกดเลยนะทางนั้นอะ เข้าครบแล้วผมกดเลยนะอยากเจอคนดูดัก stream ว่ะไอ้เหี้ย ใครจะเข้า clan เข้าได้นะครับพี่ให้เข้าฟรีนะครับไม่ต้อง test เลย ครับกดเลยโอเค คนดูมา อยากเจอคนดูดัก stream ไว้ไอ้เหี้ย ร้านนี้ที่เองซื้อพี่ไปปะไอจานอะ คนดูแต่หน้าผมบาสร้างห้องหมดแล้วดิ จานสร้างห้องให้ผมหน่อยได้ไหม จานสร้างห้องให้ผมหน่อย บาสร้างห้องผมหมดแล้วอะ จานอะไรเนี่ยสร้างห้องให้ผมหน่อยดิ โอ้คนดู5 คน มาคนดูมา คนดูเดี๋ยวผมขอปิดหน้าจอโดดแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวคนดูดักสตรีมกู มาคนดูผมมาแล้วผมลงคลิปเท้าด้วยคนดู จะได้ไม่ตายตีแรกไง ผมมาดูคอมเมนต์นะครับ ได้ยินเสียงไหมคนดูน่าจะได้ยินแหละเสียงแม่งดังเกินไปไหม โหเฮ้ย ไม่มีคนลงเลย คุยเคปเท้าแม่งไม่มีคนลงเลยวะเฮีย อยากเจอคนดูยิงเหมือนกันแหละ กูได้บอลแล้วเนี่ย โคตรแหลกเฮีย แหลกจ้าด โอ้โหเฮียโคตรแหลกอะ ไอ้บอกกู
แล้วพี่ตามด้วย
ตั้งเล่น โอ้โหเฮียแหลกจังวะ ไม่เป็นไรนะคนดูเกิดตายก็จะได้อ้างได้ไง จานสกายอยู่บนบ้าน ใครจะเข้าแคนผมให้เข้าฟรีนะครับไม่ต้องเทส แคนกูยังใกล้อยู่เลยโอ้โหกระเป๋าเฮียอะไรวะเนี่ย อันนี้รหัสใหม่นะครับไม่ได้รหัสเก่า กระเป๋าโคตรอันนั้นเลย MP วะ เอ้ากูทิ้งทำเหี้ยอะไรวะ มาโดน กระสุนนี่ไม่ต้องเก็บมาเยอะนะครับมันไม่จำกัด แต่กูจะเล่นวะซองวะ อยากเล่นซองอ่ะ กูคนดู8คนดัก stream กูแน่เลย อันนี้คือสร้างห้องเล่นกับคนดูนะครับ เจอซองชักบอกเลย โอ้โหเว้ยกระเป๋าแม่งโคตรเทอะทะเลย มาแลกกับ MP มา ครบ2แล้ว คนดูผมว่าอีกสักพักนะมันจะมีคนแห่มาละ อะไรวะเนี่ย ขึ้นมาขึ้นมา สักพักน่าจะมีคนแห่มาแล้วนะ ครบ2แอมว่าต้องเปลี่ยนที่แล้วว่าคนดู ไม่กลัวคนดูนะไม่กลัวนะคนดูไม่กลัวก็มาดิ ตอนนี้ test เอ้ยตอนนี้ไม่ได้ test clan ตอนนี้สร้างเล่นๆเฉย แต่ถ้าเกิดใครอยากเข้าก็เข้าเลยเราสองนี้เนี่ย สวัสดีคนดู11คนด้วยครับ คนดูเสียงเบาไหม พูดดังแล้วนะ มีวัน ไปบู๊เลยไปเฮียไป คนดูอยู่ไหนกันนะ กูไปเซิงแม่งเลย คนระเบิดมันเกรียนนะไอ้เฮีย โคตรแหลกเลยว่ะคนดู โอ้หมวกสองกูเอาไป ไม่ให้เล่นด้วยเลยเนาะเอ้า เพิ่งจะมาเปล่า คนอื่นเขาเล่นกันหมดแล้วเนาะ เพิ่งจะมา เพิ่งจะมาแล้วก็บอกไม่ให้เล่นด้วย กูเพิ่งเห็นชื่อมึงพิมพ์นะ เฮ้ยเฮ้ยมีคนเฮ้ย เสาไฟ โอ้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งดัก stream โอ้โคตรเบื่อ หลังก้อนหินอะ ดีนะกูเห็นก่อนไอ้สัสเกือบตายละดันแม่งเลย ไปดิไป เอาเลยลุมแม่งดิ ที่ไหนวะ โอ้โหโคตรแหลกคนดูเฮียแหลกตอนเจอคนเนี่ยนะ ไปเองตายไปอีกควายใครวะเฮียดัก stream กูไอ้สัส กระจอกที่ฝ่าย จะมาดักก็เก่งๆด้วยนะน้องนะ ขอระเบิดหน่อย
บทนี้บทนี้
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ไม่รู้ไม่รู้มันมาจากข้างบน แต่ไอ้วอลนะ
โอ้ยเอ้ยดัก stream ว่ะโอ้โหคนดู
โอ้
ดาระเบิดดิดาระเบิดดิดาระเบิดมาก่อนดิ
มาเอาระเบิด
โอ้โหระเบิดไม่มี
นี่ นี่ตรงนี้ มาดิ
กำลัง โอ้ยก่อสร้างยังแพ้กูไอ้เหี้ย อยู่ไหนวะอยู่ข้างบนเนี่ย โอ้โหเห็นละ
ลง
เอาถอยทำไมอะเอา มาดัก stream กูไม่ใช่เหรอถอยทำไมอะ โอ้ยโคตรกระจอกเลยไอ้เหี้ย เก็บก่อสร้างได้อะเอ้ยใจเย็นใจเย็นเอาเลยไป เอาแม่งเลย สร้างอีกไม่มีแบบสร้างห้องแล้วคนดู มีก็สร้างให้คนหน่อยดิ โอ้ยเอ้ยเราโคตรเสียเปรียบเลยดันอย่างเงี้ย เอากูนะไอ้แกนี่เอากูนะหลังเสาไฟ
อู้
โคตรเจ็บ โหเจ็บมากเลย
นี่เราก็เจ็บเหมือนกัน
อยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วยรอตาหน้านะคนดู แป๊บนึง เอาแม่งดิเอาแม่งดิใส่เลยมันเจ็บมันเจ็บ สร้างอีก มีบัตรก็สร้างนะคนดูบัตรกูหมดแล้วไอ้เหี้ย ผมรู้คนดูมีบัตรแต่งกไอ้เหี้ย
มีวอลไหมไม่มี
ก้อยวอลมีจำกัดไอ้บื้อ
มีอะไรไหม ยา
มีกล่องเดียวไอ้เหี้ย ใส่เลยเลือดเยอะเยอะ
ที่ไหนเนี่ยอยากรู้
คุยจะถอยดีวะไอ้เหี้ย ดัก stream ทั้งทีเอาให้สุดไปเลย มึงดัก stream หรือวะเนี่ย เอาแม่งดิเหี้ยโอ้โหแหลกจังวะ โอ้ นี่กูไม่ได้ชาร์จแบตนะเนี่ยลองดู มีที่ทำก่อนไหม
ไม่
เออแล้วใครตั้งไอ้บอลเล่นทางล่างวะ
คนอะพี่ก็ข้างล่างเลย
อุ๊ยอุ๊ยเฮียอุ๊ยอุ๊ยตั้งไอ้บอลไม่ติดอุ๊ยหลังเข้า เฮ้ยโคตรเยอะ เฮ้ยมิกเอาแม่งโอ้โหหวยไม่ไหวว่ะ
โอ้โห หลังเข้าอีกแม่งดักสตรีหมดเลยตรงนี้
โอ้ยเจอพวกดัก stream โคตรเกลียดเลยโหแม่งเล่นระเบิดแค่ เอาดิโดนระเบิดตายก็ ควายโหลุมกูไอ้เหี้ย ลุมโอ้โหไม่ยิงกันวะ เล่นคนลูกตุ๊ดเลยเหี้ยตายไปดิควาย เล่นลูกตุ๊ดชิบหายเล่นดัก stream ไอ้เหี้ย ควายเนี่ยก็ขว้างจังเลยระเบิดโอ้
บด
เล่นกับพ่อมาครับขนาดเนี้ย เย้แล้วว่าจานฆ่ากูไอ้สัสทำเป็นแอคไอ้ควาย
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ดักสตรีกูไป
เล่นด้วยเล่นด้วยมาดิเดี๋ยวคนดูตอนนี้จบก่อน คุยกูเจอลุมอย่างเยอะเลยไอ้สัส
สุดท้ายนี้โคตรเยอะ
ตายมึงอะโอ้ไม่ไหว
ไอ้เบ๊
คนเมื่อกี้กูยิงดาวไปคนหนึ่งแล้วแม่งเอากูจนได้
โอ้ย
แล้วเสียงระเบิดใครบักวะเนี่ยเฮีย
ไม่ต้องกูหลับบริษัทกูไว้
โอ้ยโคุยเพื่อนจะตายอยู่แล้วห่านี่มัวแต่เต้น ก็ตายตามนะยูส่ง คนดูใครไม่บัตรทั้งห้องมั่งผมบัตรหมดแล้วอะดิ
เฮ็ดมันไม่รอไอ้สัตว์ที่ชื่อแคนจานนี่ใช่กูต่อยเขาไอ้สัตว์เลย
บัตรกูหมดแล้วอะ
เดี๋ยวกูซื้อชุดนี้มึง
เล่นด้วย เล่นด้วยผมไม่มีบัตรสร้างห้องละใครสร้างให้ผมหน่อยดิ จานแม่งจานไม่สร้างให้กูเลยอะ เฮ้ยจานดัก stream แล้วก็มาอันนั้นอีกอะ เล่นด้วยมาดิมาไอพีนี่ว่าไอพีสร้างห้องให้กูหน่อยดิ บัตรสร้างห้องกูหมดแล้วกูสร้างใบหนึ่งเนี่ย ไอพีเนี่ยใช่ล่าไหมหรือว่ากูจำผิดวะ หลวงปู่เข้มสร้างห้องให้หน่อยใครก็ได้เนี่ยสร้างห้องให้กูหน่อย เยสโอ้ทำเป็นโชว์ไอ้เหี้ย
เหี้ย
คนดูเนี่ยหนึ่งคนเอาแม่งดิเกิดหนึ่งคนเอาลงนะกูให้เข้าแค้นแบบนั้นเลย แบบถาวรเลย อะไรครับน้องใช่อีล่าวะครับอีล่าไก่วิเชียนจินล่าจินวิเชียนล่าจิน
โชว์ไอ้สัตว์พวกนี้
ตาต่อไป มีคนสร้างใครวะ ใครไอ้ฟุก ฟุกสร้างให้กูหน่อยดิฟุกกูสร้างให้เป็นแอดมินฟรี ตาต่อไปมีคนสร้างใครอะ ไม่มียังไม่มีใครสร้างเลยสร้างห้องให้กูหน่อย
เหมือนมึงหล่อไอ้สัตว์จริง
คุยเกิดเมื่อกี้เด็กกูไม่ตายมันก็แพ้กูละ คนนี้กูคนไหนอย่าแอกไอ้ควายเด็กกู คนไหนมึงอะคนไหนมึง คนในตี้กู เนี่ยนะมึงอะเล่นไกลๆเงี้ยนะ
ดูจานด้วยเลย
เว้ยจานยังเล่นโหดกับมึงอีกมาคนดู10 คนมา ผมสร้างให้ครับได้ครับมาตาหน้ามีคนสร้างแล้วคนดู สร้างเป็นโหมด สร้างเป็นโหมด ทั่วไปเรือ200กระสุนไม่จำกัดนะคนดู กระสุนไม่จำกัดมันนัวดีผมชอบ คนดู10 คนเข้าเกมรอเลย
บอกซัดกากได้
ID ห้องละยังใจเย็นใจเย็นรอจบตอนนี้ก่อน
เคยวางกับไว้
เล่นด้วยเล่นด้วยเข้าเกมดีล่า อีล่าแม่งบื้อว่ะเล่นด้วยมึงจะเข้าเฟซมึงจะได้เล่นไหมล่ะควาย ผมเล่นด้วยเล่นด้วยเข้าเกมเลยครับ เดี๋ยวสร้างให้ได้ครับได้ครับ สร้างทั้งหมดหมดทั่วไปเลือด200ด้วยคนดู เออกระสุนไม่จำกัด โอ้ ควายมึงจะแคมป์ทำไมวะเฮียมึงลงกลัวแรงตกเฮียอะไรมันไม่ได้ลงแรงควาย พี่ผมชื่อ MO นี่เหรอ นี่เหรอ MO อ่ะเอ้ยไหนวะนี่เหรอ อ๋อ
กระทะไว้ทอด
MO ID ห้องมาดิใจเย็นใจเย็น test clan ไหมครับไม่ได้ test ครับรับเลยรับฟรีๆเลยคนดู <coughs> แต่แรงแพทขึ้นนะครับแรงแพทขึ้น ผมชื่อ EXP เออแล้วแต่ครับ EXP EXP โคกระจอกว่าแค่นี้แหละ อะไรอะหายากหาคนยากอะเอ้ยจานสร้างห้องให้พี่หน่อยดิ ใช่คนมันโป๊เปล่าวะคนดู ว่าโป๊แน่เลย แคนมีกี่คนแคนมีไม่กี่คนหรอกประมาณ 5-6 คนอะ เออแคนกระโปกอะ เอ้า หลุดเหรอ หรือว่าพิมพ์แชทอยู่ ID ห้องคือบัตรหมดแล้วอะโห เวลแค่อะไรจะเวล2แล้วครับ เออก็ดันถ้าเกิดจะดันจริงๆดันแป๊บเดียวนะคนดูนานเกินเอ้าอีล่าอยู่ดีมาด่ากู อีล่าจินวิเชียน คนดูครับพิมพ์คนดู13คน13คนพิมพ์แฮชแท็กล่านะครับ เดี๋ยวจบตอนนี้แล้วผมแจกบัตรให้เอ้ยจบ stream แล้วผมแจกบัตรให้ นานเกินโอ้โหใจเย็นดิ
ไอ้คนนี้มันโป้ไม่ได้ไอ้เหี้ย
นั่นไงนั่นไงเจอคนแล้วน่ะเอ้าไม่ยิงกันนะนั่นไงเจอเซิร์ฟแล้วได้
จานโง่จานโง่
เด็กฉลองหิวไก่ทอดได้บัตรทั้งห้องปะไม่ได้ครับยังไม่ได้เยสเอาวะมีคนพิมพ์แฮชแท็กล่าละ
สวัสดีครับผม
โอ้ยถ้าเกิดเอาหมดตีนะคุณดูเอา
อาจารย์จาน
อีดอกนี้เก็บเอาเรียบร้อยหมดตีนะโอ้โหนึกว่าหมดตี
พี่ควายเลย
มาคนดูออกเลย คนดูออกเลย
โง่
เอาคนดูมาหาคนสร้างห้องเหมือนเดิม เออสวยสวยสวย ไอ้นั่นเอ้ยเยสเอาวะโอ้โหแฮชแท็กล่าเป็นแถบอะคนดู ไอ้คนนั้นจะสร้างให้ผมไหมวะเนี่ยไอ้โลโก้สีม่วงอะ รั่วไปแล้ว จานสร้างห้องให้หน่อย จานสร้างห้องให้หน่อยจาน โอ้ห้องจะแตกแล้วคนดูห้องจะแตก แค่30 วินะหาคนสร้างห้องให้หน่อย เอากระทะตีเสย ดอก ได้ฉลา มึงเปิดกูนะเอ้า มึงอยู่ดีมาพิมพ์ด่ากูมอซองเจอกูเอ้า กลัวมากมั้ง ดูดิอยู่ดีมาพิมพ์เฉย ก็มา เร็วดิวะคนดูมีบะใครมีบัตรสร้างห้องมั่งจะสร้าง คนดูแล้วผมแลกตาลาก่อน บัตรหมดเกลี้ยงเลยพี่ สร้างให้หัวแคนเทสหมดอ๋อ เมื่อกี้ผมเองไม่มีคนมีบัตรเลย ผมเชื่อว่ามีทุกคนนะแต่งกเชี่ยแม่งโคตรงก มีคนมีบัตรไหมเนี่ยคนดู
สั่งเพื่อนมาดูสตรีม ภาษาห้องหาหกใบ
คนไหนล่ะ
ที่มันเคยหนีกับเรา
มันก็ดู stream กูเมื่อกี้นะ
มันอะ มัน
คนดูมีคนมีบัตรไหมสร้างเลยสร้างเลยเอ้าไม่มีบัตรคนดู18คนครับ มา
ที่มันเล่นหนึ่งเลย
ฟุกสร้างให้หน่อยฟุกมาไต่แหลงไม่เอาไต่แหลงเฮียเบื่อ มา ฟุกสร้างให้หน่อยฟุก เนี่ยอะไรเนี่ยครูอะไรเนี่ย
โควิด
เสียงใครกระซิบ ไม่ใช่มีไม่มีครับคนดูไม่เป็นเสียงผีแหละ เดี๋ยวจะเข้าไปเล่นแต่ คนแรกให้ดูเดี๋ยวสร้างอะไรเลือก200นะฟุก แล้วก็บอกไอดีห้องมา มีแต่ไม่สร้างเอ้าไอ้นี่เนี่ย มึงมี6ใบใช่ไหมเนี่ยไอ้มิกก็อยู่นี่เนี่ยไอ้มิกเนี่ยมึงเก่งจริงมึงสร้างเด็กควายมึงบอกกูกากอ่ะ มีคนสร้างแล้วไม่มีคนดูไม่มีใครสร้างเลย ไม่มีใครสร้างเลยสร้างให้หน่อยคนดู20คนครับใครไม่บัตรสร้างห้องมั้ง ล่าโอ้ยหยุดหยุดหยุดละหยุดละแป๊บหยุดแฮชแท็กก่อนอ่านคอมเมนต์ไม่ทัน คุยอะไรวะไอ้เหี้ยนี่แม่งไม่สร้างให้กู
ห้องไม่ใช่เหรอ
เน้นสร้างให้หน่อยดิมีอยู่ด้านหลังใครวะ เน้นสร้างให้หน่อย แป๊บ มาเข้าเกมเลยคนดูมาเข้าเกมเลย เน้นอก รอแป๊บชนะได้อะไรชนะไม่ได้อะไรครับผมชนะก็ได้เก่งได้เท่ไงถ้าเกิดอยากเข้าแขนก็เข้าได้นะ แต่จบ stream แต่ผมมีแจกบัตรให้นะ จบ stream แต่ผมมีแจกบัตรให้ เนี่ยแค่นี้ได้บัตรสร้างห้องนะ มาคนดูมา เทแคนปะเททับ เมื่อไหร่มันจะสร้างเสร็จวันเนี้ย บอก อะไรนะบอกให้สร้างให้อะใครวะ บอกไอมิกบอกให้สร้างให้หน่อยเนี่ยไอมิกอยู่ข้างๆเนี่ย อันเนี้ยอยากเจอสร้างเลยไม่มีบัตรมันไม่สร้างแล้วเอ้า พี่เข้าแคนได้ไหมได้ดิชื่อแคนอะไรครับชื่อแคนชื่ออาครับ เดี๋ยวบอกให้มันสร้างให้อะใครวะไม่มีใครมีบัตรเลยเนี่ย อ่านกระซิบดิใครวะอ่านกระซิบอะ มันไม่สร้างโอ้ พ่อมึงดิไม่ได้อะไรเอ้า พ่อมึงแหละครับพ่อมึงแหละพ่อมึงแหละ ดูฟรีจะเอาเฮียอะไรไรควาย ดูก็ฟรีถ้าเกิดดูพรีเมียมเนี่ยกูจะให้เลย กำลังมาเร็วๆเลยมา เด็กน้อยจำเอาแต่ของรางวัล เปรียวกับพ่อมึงนะ ผมได้แต่คนที่ด่าผมเท่านั้นครับ รอแป๊บกำลังกูรอแป๊บหลายแป๊บละ เด็กกระโปกเด็กกระโปกใครวะเดี๋ยวเอ้า ไม่ใช่เด็กกระโปกนะผู้หญิงนะ กำลังสร้างอ่ะไอดีห้องมาละ เข้าแคนกี่คิวครับเข้าฟรีก็ได้ คนดู21คนไอดีห้องมาละ รหัส5678ใช่หรอ เอ้าผิด มา รหัส5678มาดิสัตว์ เอ้ามึงสร้างโซโล่เหรอ โอ้โห ลืมบอกไปเฮีย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โซโล่ก็โซโล่เถอะ เอากระสุนไม่จำกัด เออเอากระสุนไม่จำกัด คนดูสิมาคนเข้าห้องมา อย่าเพิ่งกดนะ อะไรอะ เอากระสุนไม่จำกัดดิ แป๊บนึงแป๊บนึง เอากระสุนไม่จำกัดดิฟุก สู้ๆกระสุนไม่จำกัดมึงบอกใครอะ มึงบอกใครวะ เย็ดอยากเจอแคนจานว่ะไอ้เหี้ย CG ของเกย์เปล่าของก๊อปเปล่าเฮ้ยอย่าฟัดดิเฮ้ย โอ้ยอย่าฟัดดิสัตว์เดี๋ยวกูแบนนะ คุยอ่านคอมเมนต์ไม่ทันเลยคนดู คนดูเข้ากันหมดยัง มันพี่ คนดูเข้ากันหมดยังผมจะได้ให้กด กดเลย เอ้ย จานยังไม่ออก คนดูกดเลยกดเลยคนดูกดเลย กดดิกดดิ กดดิรอเฮียอะไรอ่ะไอ้สัตว์พี่ชายของผม stream มันไม่เด้งเลย stream ไม่เด้งละไม่มีคนดู